พี่เจไม่เอาไอ้รวยมาอุ้มเล่นน่ะ ขนร่วงเหรอ ขนใคร คนหรือแมว อ๋อขนรวย
หรือว่าในสาหร่ายมันมียานอนหลับวะ
ไม่ยานอนหลับ
เมื่อกี้พี่เจนั่งหลับหนูเห็นเนี้ย หนูหันไปเห็นพอดี
เขาพัก ไม่หอยมุกต้องยาสลบช้าง
กินแล้วง่วงเฉยเลย
ยาสลบช้างไงมุกอะ ยีนขาสั้นสะไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คัดคัดคัดเอาใหม่นะ ยีนเอวยืดป้ายส้มนะคะรุ่นนี้ป้ายนี้จะปนห้าส่วนหน่อยนะคะพี่ ปนห้าส่วนบ้างนะคะ เน้นใหญ่นะคะพี่ป้ายนี้เน้นใหญ่ใครชอบใหญ่ๆจัดไปป้ายนี้ไม่เคยจัดโปรโมชั่นเลยนะคะจัดเดือนนี้เดือนแรกเลยนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูค่ะเนี่ยสี่สิบ สี่สองได้เลยนะคะใครที่ขายลูกค้าใหญ่ๆนะคะพี่จัดเลยตอนนี้ค่ะจัดโปรให้คุ้มมากนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะป้ายนี้คือขายดี อย่างน้อยสองสามสองปีกว่าสองปีไม่แน่นอนอะนะคะ
ไหนเห็นปะ
สองปีมีแน่นอนพี่นะคะปีนี้เข้าปีที่สามดูความใหม่ค่ะเพราะอะไรถึงใช้คำว่าป้ายส้มในตำนานเพราะเราขายมาสองปีสามปีแล้วนะคะ
โห
ใหญ่จริงพี่ป้ายนี้ขอเน้นใหญ่ๆนะคะรีวิวแค่ส่งให้ฟรีด้วยอ่าเอาสิ จัดโปรไม่เท่าไหร่ส่งฟรีอีก
งานดีพี่ใครยังไม่เคยลองนะคะแต่ว่าลูกค้าประจำก็นางก็เยอะแล้วแหละ
เยอะ ป้ายนี้ลูกค้าประจำเยอะนะคะนี่ห้าส่วนติดบ้าง
เนี่ยค่ะ งานใหม่ๆเลยตัวนี้เดท
นี่บางตัวก็มีเชือก สองพันห้าร้อย คุ้มมากไม่เคยจัดโปรเลยนะคะป้ายนี้ไม่เคยเลยนะ
อืม เนี่ยดูสีตัวนี้เข้มมากเลยนะ
ป้ายนี้ไม่เคยจัดโปรเลยนะคะใครที่อยากลองหรือลูกค้าประจำ เอฟ ซี ป้ายนี้อยู่จัดได้นะคะเดือนนี้คือ เราจะจัดโปรสลับกันไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
เรื่องยางนะคะยางดีเด้งดึงดังเลย
น่ารักป้ายนี้นางจะติดห้าส่วนอะ
โห
โอ้โห
สีเข้มมาก
แยกไม่ออกเลยนะ เอลดีขนาดนี้นะคะ เอลดีพอๆกับคนขายเลยนะคะนี่
คนขายเอวไม่ค่อยดี ปวดเอวแล้วกันตอนนี้
เฮ้ย เพิ่งจะยี่สิบปลายเอง ใกล้จะปลดเกษียณแล้วอันเนี้ย โอ้โห
กลัวลูก
ใครชอบใหญ่ๆนะ ลุงหน้าบูดใส่
ว้าตอนนี้ปัก กระเป๋า
ใครวะเนี่ย นี่ค่ะเดฟก็มา นี่เบอร์แปลกๆก็เสียวๆ
ใครอ่ะเนี่ยพี่เข้มมากเลยตอนนี้
เข้มสิยังใหม่อยู่เลยตอนนั้นอะ นี่โอ้โหเอวยางดีมากค่ะ
เนี่ยค่ะ
คิดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้ขายดีจริงๆคือรุ่นในตำนานเลยก็ว่าได้นะคะเน้นใหญ่นะรุ่นนี้เน้นใหญ่
สีขาวจั่วเลยพี่ขาวโอโม่เลย
นี่ ดึงดังดึงดัง เสื้อผ้าล่มมาเปิดเล่นๆลูกหนึ่งปะ ป้ายส้มมาละ
เนี่ยพี่บางตัวมีเชือกผูกน่ารักน่ารักนะดูเอวเขาคือแบบเย็บแบบละเอียดยิบเลยอ่ะ
ยิบยิบ <laughs> ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวนะคะ พิมพ์รับรีวิวมาส่งฟรีโลดนะคะ วันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ ป้ายห้อยเลยพี่ยังไม่ได้ใส่เลย กระสอบสี่สิบห้าโลค่ะคุณพี่ ประมาณร้อยตัวบวกลบบวกลบนะคะ ถ้ารีวิวเนี่ยส่งฟรีเน้นใหญ่นะคะแจ้งนิดนึงนะคะเป็นกางเกงยีนเอวยืดสาวอวบเน้นใหญ่ป้ายส้มจะเน้นใหญ่ใครชอบใหญ่ๆให้เล่นป้ายส้มนะพี่นะ โปรโมชั่นไม่เคยจัดเลยจัดโปรโมชั่นเดือนนี้เดือนแรกเลยนะคะเดือนแห่งความรักเอาไปเลย สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ป้ายแดงหมดแล้วจ้ะ พี่ตาเอาไปหมดแล้วใช่ปะ พี่ตาเอาไปหมดแล้วใช่ปะ ป้ายแดงอ่ะ มีอีกปะ วันนั้นพี่ทำไมเห็นแค่ ห้า มาลงใหม่
เข้มปึ๊ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูนี่ค่ะพี่โอ้โหใหม่ขนาดนี้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่เอต้องนับให้หน่อยนะเยอะ ทุกคนตัวนี้สวยมากเป็นยีนสีค่ะ มีอะไรนะ เนี่ยบางตัวเป็นทรงเอวสูงนะ โอ้โห สีเข้มมากเลยพี่
ใหม่กริบเลยพี่
น่ารักเนาะ ป้ายนี้ติดห้าส่วนบ้างนะคะคุณพี่ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะใคร ใครขายงานสาวอวบขายงานคนอ้วนอยู่พี่จัดได้เลยราคาไม่แพงนะคะ เนี่ยผ้าค่อนข้างใหม่เลย อุ้ย เนี่ยสี่สองเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้แบบดาวทั้งตัวเลยนะพี่
ลีค่ะ
ใครชอบใหญ่ๆนะให้ซื้อป้ายส้มนะคะ เอาแล้ววะ ตัวนี้ค่ะหมา
วันนี้ขาจ้ำ
ไม่อยากจำเลย
<laughs> เออ
อุ้ยเนี่ยเท่มากเลยอ่ะบางคนแยกทรงสวยๆแบบเอวสูงขาบานอะไรอย่างเงี้ยแยกทำราคานะคะ มีผ้าติดมาด้วยไว้ตัวนี้
เนี่ยพี่งานเขาสวยนะ บางตัวคือมีกระเป๋าแบบเนี้ย
แยกทำราคา
เออ สวยอะ
เนี่ยเห็นนะน่ารักเอวเขาน่ารักอะใส่เป็นเอวสูงได้เลยนะคะ ซี เค
เนี่ยดูดิใหม่ปะ ใหม่ปะเอวคือแบบตึงเปี้ยะ มีกระโปรงมีกระเป๋า
แล้วผ้ามันออกแบบนิ่มๆด้วยเนาะ ใครชอบใหญ่ๆนะจัดป้ายส้ม
เนี่ย ยางเด้งดึงดึงดึงเลยนะคะ มีกระเป๋า มีราคานะคะ
เนี่ยบางคนเอาไปขายแบบเฮ้ยพี่เอวสูง เอวสูงขากระบอกเอวสูงทรงบอยอะไรอย่างงี้ได้เลยนะแต่เป็นเอวยางยืดนะคะนี่ ห้าส่วน ไปมา มาแคปหน้าจอเลยค่ะพี่โปรโมชั่นไม่เคยจัดเลยนะคะวันนี้จัดให้ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะยีนเอวยืดสาวอวบนะเพิ่งลงใหม่เลยนะคะพี่สั่งได้เลยจ้า